กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กับคอนเทนต์เดิมนั่นก็คือ ประวัติและเนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครของผมรักพ่อ และในวันนี้ครับ ตัวละครที่ทุกคนนั้นค่อนข้างที่จะพูดถึงกันเยอะมากๆ และก็เป็นตัวที่สามารถทำให้เนื้อเรื่องนั้นเดินต่อไปได้เรื่อยๆเลย และไม่มีวันเบื่อนะครับ เพราะเขาคนนี้เป็นตัวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะพิเศษในตัวของเขาเลย นั่นก็คือ จอร์ดี้นะครับ จอร์ดี้นั้นเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่อายุห่างกับแจ็คกี้เพียงไม่กี่ปี เราประมาณได้มาสัก5 ถึง 6 ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบของแจ็คกี้ก็คือแจ็คกี้จะอายุประมาณ 20 กว่านะครับ ส่วนจอร์ดี้เนี่ยก็ราวๆประมาณ10 14 15 อะไรประมาณนี้นะครับ อายุของเขาจะประมาณนั้นนะครับ จอร์ดี้เนี่ยก็อย่างที่เคยพูดไปใน part แรกๆนะครับ จอร์ดี้เขาเป็นเด็กที่ถูกเกิดมาเพราะความผิดพลาดรวมถึงแจ็คกี้ด้วยนะครับ และในเมื่อเขานั้นเกิดมาผิดพลาดเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรต่อตัวเขาบ้าง นิสัยของเขาเป็นยังไง เรามาฟังกันเลยดีกว่า ในยุคที่จอร์ดี้นั้นกำลังเป็นเด็กน้อยเห่อหมอยนะครับ เป็นยุคที่แบบว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กแบบธรรมดาเลยนะครับ ซื่อๆนะครับ ใสๆซื่อๆเลย จอร์ดี้นี่ถูกอบรมเลี้ยงมาโดยที่ไม่ต่างกับแจ็คกี้เลยนะครับ นั่นก็คือขาดความใส่ใจ และก็โดนพ่อเนี่ยใช้กำลังอยู่เสมอนะครับ เขาเลยเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวและเงียบๆ จอร์ดี้นิสัยเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ในตอนวัยหนุ่มๆเด็ก ๆ ของเขาเนี่ยนะต้องเรียกวัยเด็กสิเขายังไม่หนุ่มนะก็เป็นวัยเด็กเนี่ยแหละวัยเด็กเขาเนี่ยเขาเป็นคนเงียบครับเงียบไม่ยอมพูดอะไรนะครับเขาจะพูดเฉพาะกับคนที่เขาอยากจะพูดเท่านั้น และก็คนที่เขาไว้ใจและก็สนิทเท่านั้นที่เขาจะยอมพูดด้วยนะครับ ทำไมจอร์ดี้ถึงได้กลายเป็นคนแบบนั้นทำไมเขาถึงเป็นพวกที่แบบว่าเสพจัด และก็เป็นพวกที่แบบว่าวันๆเอาแต่เมานะครับ เหตุผลมันมีไม่กี่อย่างครับ หลักๆ เลยคือเพื่อนนะครับ และตัวเนื้อหาของจอร์ดี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของผมเลยนะครับ ก็คือชีวิตตัวผมเองนะครับจอร์ดี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบุคลิกนะครับ อีกส่วนหนึ่งของตัวผมเช่นกันเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยเกือบพลาดพลั้งไปอยู่กับพวกแบบนั้นมาก่อนนะครับ เอาล่ะเรามาเล่ากันเลยดีกว่านะจอร์ดี้เนี่ยในตอนที่เขาอายุได้ประมาณม.1 นะครับ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ม.2 ม.3 แล้วนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย จอร์ดี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เกเรมากนะครับ เป็นคนเกเรไม่ฟังใครพ่อแม่พูดอะไรก็ไม่ยอมฟังนะครับ ตีมึนนะครับ ด้วยความที่ว่าแม่เนี่ยไปอยู่ต่างประเทศนะครับ เขาต้องอยู่กับพ่อนะครับ พ่อที่แสนจะประสาทนะครับ จะไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะประสาทแดกเมื่อไหร่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ กับพี่ชายของเขาที่ ค่อนข้างที่จะใส่ใจเขานะ จริงๆแจ็คกี้เนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจน้องมากๆครับเป็นคนที่ใส่ใจแบบน้อง แต่เขาจะอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่เบื้องหลัง เขาจะไม่ค่อยพูดอะไร แต่เขาถ้าแบบว่ามีปัญหาอะไรจริงๆ เขาจะคอยช่วยเหลือน้องแล้วก็ดูแลน้อง แต่ด้วยความที่ว่าแจ็คกี้ทำแบบนั้นนั่นแหละครับ มันทำให้จอร์ดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่าไม่ฟังพี่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าพี่เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลน้องแบบว่าปล่อยฟรีสไตล์อะไรอย่างนี้ จอร์ดี้เขาก็จะแบบว่าเอออยากทำอะไรก็ทำนะครับ ชีวิตของเขาอะไรประมาณเนี้ยพ่อก็ไม่ห้าม พี่ชายก็ พูดอะไรไปก็นั่นแหละครับเขาก็นิ่งๆเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ แจ็คกี้เนี่ยเขาจะห้ามเวลาที่แบบว่ามันเรื่องใหญ่จริงๆนะครับถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยเขาจะ ไม่ค่อยห้ามเลยเอาง่ายๆว่าไม่พูดเลยด้วยซ้ำนี่เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้จอร์ดี้กลายเป็นอย่างนี้เพราะว่าเพื่อนนะครับเพื่อนนี่แหละเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นอย่างนี้จนปัจจุบันนะครับในช่วงเวลาที่จอร์ดี้เนี่ยกำลังเติบโตนะครับเขาได้ไปคบกับเพื่อนกลุ่มนึงเป็นเพื่อนที่แบบว่าวันๆก็เอาแต่เมานะครับเสพผงนะครับแล้วก็ดื่มแล้วก็ซูปนะครับแบบวีฟอะไรเงี้ยนั่งวีฟกันนะ smoke weed อะไรอยู่เงี้ยไปวันๆนะอะไรประมาณเนี้ยเขาเนี่ยก็ได้ เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ไปรู้จักกับเพื่อนกลุ่มนั้นด้วยความที่ว่าเขาไม่มีสังคมมาก่อนบ้านก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยไปอยู่กับเพื่อนของเขาปรากฏว่าเพื่อนพวกนั้นน่ะเขาก็แบบรักจอร์ดี้เหมือนกันแหละก็เห็นเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาก็มักจะชวนจอร์ดี้ว่าเฮ้ยจอร์ดี้นายไปกับฉันเนี่ยเราไปปุ้นกันสักหลุมหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจอร์ดี้นายพอจะมีแบบว่า คนที่แบบว่าจะขายเราได้ไหมอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าจอร์ดี้เนี่ยก็ตามเกมไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็แบบออตามเพื่อนเพื่อที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยถูกใจแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งเจ๋งเหรอมึงเก่งเจ๋งมากเหรออะไรเงี้ยส้นตีนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบว่าไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มนั้นแล้วเพื่อนกลุ่มนั้นเขาก็แบบดูแลจอร์ดี้นะครับทุกวันนี้จอร์ดี้เนี่ยใช้ชีวิตแบบว่าอยู่กับเพื่อนเป็นประจำเลยนะครับบ้านเนี่ยแทบไม่อยู่เลยอยู่แต่กับเพื่อนวีฟไปวันๆนะครับการที่เขาเป็นอย่างนั้นนะครับทำให้เขาอะวีฟไปอย่างนั้นเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยผลการเรียนแย่ลงเรื่อยๆแย่ถึงขนาดที่ว่าเขาโง่เลยทีเดียวนะครับโง่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแน่นอนครับประวัติของจอร์ดี้ก็คือผมเองนะผมก็โง่แบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าผมเอาแต่เล่นนะครับแต่ผมไม่ได้เล่นไอ้พวกแบบนั้นนะครับเพราะว่าแต่ผมเคยเกือบนะครับ มีครั้งหนึ่งครับที่จอร์ดี้เนี่ยเขาแบบเล่นเยอะมากเกินไปนะครับหลังจากที่เขาเล่นวีฟไปเรื่อยๆเนี่ยการเล่นวีฟมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนกลายมาเล่นแบบว่าสารนะครับสีขาวนะครับ ยาเสพติดในขั้นที่5นะครับสารเสพติดประเภทที่5นะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็ไป search ข้อมูลเอาแล้วกันนะครับว่าสารเสพติดประเภทที่5เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับมันคือความรุนแรงนะครับรุนแรงสูงนะครับที่แบบว่าผิดกฎหมายจัดๆเลยผมพูดแค่นี้แล้วกันนะโอเคจอร์ดี้เนี่ยก็ได้ไปลองนมผงนะครับนมผงครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเขาถูกใจมากครับมันทำให้เขาเนี่ยหายซึมเศร้าจากเรื่องหลายๆเรื่องนะครับด้วยความที่ว่าเขาเครียดกับทางบ้านในผลการเรียนนะครับแล้วก็ไม่มีใครรักเขาเลยนะครับมันทำให้เขาเนี่ย ไปพึ่งของที่ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าใช้ของที่มันไม่ควรจะใช้นั่นแหละครับมันทำให้จอร์ดี้เนี่ยสติเริ่มไม่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับเขาเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องคอขาดบาดตายบ้านไฟไหม้นะครับคนเสียชีวิตหรืออะไรเขาไม่เคยสนเขาสนเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือวันนี้เขาจะต้องเล่นมันให้ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสมองปลอดโปร่งแล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆจอร์ดี้เนี่ยเคยพลาดครั้งหนึ่งครับเขาเคยเสพผงแป้งเนี่ยแหละครับต่อหน้าแจ็คกี้นะครับแล้วมันทำให้แจ็คกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกรธแค้นและก็เคืองเขามากๆแจ็คกี้ได้ทำการไปคุยกับพ่อว่าจะเอาน้องไปบำบัดแต่ด้วยความที่ว่าเป็นพ่อเนี่ยแหละครับพ่อไม่สนใจอะไรแถมยังด่าแจ็คกี้กลับมาด้วยความที่ว่าแจ็คกี้เนี่ยเป็นพี่ที่ดีนะครับเขาก็พยายามจะช่วยน้องเขาในทุกๆอย่างโดยการที่เขาเนี่ยแหละครับจับน้องเนี่ยแหละครับแจ้งตำรวจครับเขาแจ้งตำรวจแล้วก็จับน้องเขาไปนะครับแล้วก็ไปศูนย์บำบัดนะครับจอร์ดี้เนี่ยถูกบำบัดมาหลายครั้งมากๆครับถ้านับไม่ถ้วนก็ เยอะเหมือนกันนะมันนับไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับเขาถูกบำบัดมาหลายหลายแบบนะครับไม่ว่าจะทางจิตนะครับทางยาหรือว่าทางหลายอย่างนะครับกายภาพอะไรทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นสุขภาพกลับมาดีขึ้นและจิตที่ปกติแต่ด้วยความที่ว่าเขาทำแบบนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วใจคนเรามันก็อยากจะเล่นอยู่นะครับมันก็ไม่มีทางนะครับที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะครับมันทำให้เขาเนี่ยถึงแม้บำบัดออกมาแล้วเขาจะอยู่ได้เพียงไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์หรือแม้กระทั่งอยู่ไม่ถึงชั่วโมงเขาก็จะพยายามหามาใช้ต่อนะครับนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นเป็นเพี้ยนแล้วก็เป็นบ้ามาจนทุกวันนี้นะครับส่วนจอร์ดี้เนี่ยเป็นคนที่นิสัยเนี่ยตั้งแต่เขาเล่นพวกนี้มาเขาเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวนะครับเขาจะเป็นคนเงียบๆนิ่งๆคุณจะสังเกตได้หลายๆ EP เลยว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่สนใจอะไรเลยอยู่นิ่งๆไม่เคยลงไม้ลงมืออะไรเลยไม่เคยใช้ความรุนแรงอะไรเลยเพราะว่าตัวของเขานั้นมันมึนเมาแต่สารพวกนั้นอยู่ตลอดเวลาคุณจะสังเกตได้ถึง episode หลายๆ episode เลยว่าจอร์ดี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์สุนทรีมากเลยนะเขาเป็นคนตลกนะครับถ้าเอาเข้าจริงๆนิสัยของเขาก็คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เล่นของพวกนั้นแต่โดยรวมแล้วเขาเป็นคนที่เฮฮาร่าเริงแล้วก็สนุกสนานอยู่ตลอดเวลามีไฟในการเล่นมุกแล้วก็เล่นมุกตลกอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับทำให้คนรอบข้างเนี่ยไม่เหงาหรือว่าโดดเดี่ยวเดียวดายเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ถ้าเขาไม่ไปยุ่งพวกของพวกนั้นนะแต่นั่นแหละครับก็คนมันโดนไปแล้วนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยนิสัยของจอร์ดี้โดยส่วนตัวเนี่ยเอาแบบ basic basic เลยก็คือเขาเป็นคนเงียบนะครับเป็นคนเงียบนิ่ง เขาจะไม่คุยกับใครถ้าไม่สนิทจริงๆนะครับและเขาเป็นคนที่แบบว่าฮาก็ฮาแบบฮาฮากากเลยนะครับหัวเราะไปวันๆนะครับนั่นแหละและมีอีกคำถามหนึ่งครับเป็นคำถามที่ผมเนี่ยได้รับมาจาก FC หลายๆคนเยอะมากๆเลยเขาบอกว่าทำไม episode ที่อะไรไม่รู้เลยแหละที่ผมทำไปที่ว่าจอร์ดี้เนี่ยได้เสียชีวิตลงไปเนี่ยทำไมเขาถึงฟื้นกลับขึ้นมาแล้วมาเป็นปกติได้ผมต้องบอกเลยว่าในจักรวาลของผมรักพ่อหรือในโลกของผมรักพ่อเนี่ยมันเป็นโลกแฟนตาซีที่ผมสร้างขึ้นมานะครับโดยส่วนตัวตัวละครแต่ละตัวของในผมรักพ่อเนี่ยก็คือตัวผมทั้งนั้นซึ่งนิสัยของแต่ละคนเนี่ยก็คือผมหมดเลยนะครับอารมณ์แบบทุกคนเป็นกันแบบเป็นตัวผมหมดอ่ะโจรเนี่ยก็คือตัวผมเหมือนกันผมสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นคนขี้ลักขโมยอะไรเหมือนกันนะครับผมเคยเล่าเรื่องไปแล้วว่าที่ผมโดนตำรวจจับเพราะว่าขโมยของนะครับซึ่งในจักรวาลของผมรักพ่อเนี่ย ตัวละครเนี่ยถ้าหากเกิดเสียชีวิตขึ้นมาหรือว่าหายไปจากโลกใบนี้เนี่ยมันสามารถดึงคืนกลับมาได้ครับและแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษที่ว่าทำยังไงให้เขากลับคืนมาได้อย่างพ่อเนี่ยก็อาจจะพูดแบบสิ่งที่ไม่เข้าหูเขาแล้วเขาอาจจะฟื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอาละวาดต่อส่วนแม่เนี่ยก็อาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอีกแบบนึงนะเพราะว่าผมยังไม่เปิดเผยผมยังไม่ได้ทำคลิปเฉลยว่าแม่จะฟื้นได้ยังไงส่วนจอร์ดี้เราก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วครับว่าสิ่งที่เขาเนี่ยทำให้เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรแน่นอนครับมันก็คือสารพวกนั้นแหละที่ทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งกระปี้กระเป๋าได้เหมือนเดิมนะครับส่วนแจ็คกี้ก็ยังไม่ถูกเปิดเผยเช่นกันครับเพราะว่าแจ็คกี้เนี่ยยังไม่เคยเสียชีวิตสักครั้งนะครับเขาจะเกิดขึ้นมาตอนไหนได้มันก็ต้องรอ EP ต่อๆไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยรวมแล้วหน้าที่ของจอร์ดี้เนี่ยมันมีไม่กี่อย่างครับในของบทรักพ่อนะครับ หลักๆเลยของจอร์ดี้ก็คือตัวที่จะเสริมสร้างเนื้อเรื่องต่อไปนะครับทุกตัวละครในผมรักพ่อนั่นแหละครับที่มันจะเสริมสร้างนะครับเนื้อเรื่องของ episode ต่อๆไป โดยเฉพาะ 4 ตัวหลักๆนะครับนั่นก็คือพ่อแจ็คกี้จอร์ดี้แล้วก็แม่แล้วก็โจร5ตัวนะผมพูดผิดนะมี 5 ตัวนี้แหละครับที่จะเป็นตัวที่สานต่อนะครับ episode ต่อๆไปนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคร่าวๆนะฮะนิสัยส่วนตัวของจอร์ดี้เราก็ได้พูดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่แสดงผมรักพ่อเนี่ยผมค่อนข้างที่จะถูกใจบทจอร์ดี้มากๆเลยด้วยความที่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ดีมันเข้ากับยุคสมัยทุกสมัยดีนะครับก็คือมันเป็นคนมึนๆเมาๆกวนๆเออแดกอะไรประมาณเนี้ยก็คือคนชอบอะไรอย่างงี้ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนน่ากวนตีนอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งแสดงแบบบทจอร์ดี้เนี่ยเป็นคนเมาๆอย่างงี้เนี่ยมันก็ยิ่งแบบทรงได้อะไรประมาณนี้คนก็เลยชอบจอร์ดี้กันมากขึ้น หลักๆเลยตัวละครของผมรักพ่อเนี่ยการที่คุณจะสังเกตได้ว่าตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้คือแจ็คกี้นะตัวนี้คือจอร์ดี้นะฮะก็คือการใส่เสื้อครับจอร์ดี้เนี่ยจะเป็นคนที่ใส่เสื้อดำกับเสื้อสีกรมนะครับก็คือสีน้ำเงินเข้มอะไรประมาณนี้ ส่วนแจ็คกี้เนี่ยจะใส่สีขาวหมดเลยนะครับใส่สีขาวลายอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนพ่อเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเขาเป็นใส่เสื้อลายสก๊อตอะไรประมาณนี้สีฟ้านะครับเพราะว่าผมไม่อยากเปลี่ยนเสื้อคือเสื้อตัวเนี้ยที่คุณเห็นในตัวละครรักพ่อเนี่ยตัวพ่อเนี่ยแหละเป็นเสื้อที่ผมซื้อมาตั้งแต่ตอนผมอยู่ม.3 แล้วนะเอาจริงตั้งแต่ผมอยู่ม.3 แล้วตอนนี้ผมอายุ20กว่าแล้วอะก็คือ 5-6 ปีแล้วเสื้อตัวเนี้ยผมก็ใส่มาเรื่อยๆนะครับใช้มาเป็นของผมรักพ่อก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวพ่อไปแล้วนะครับส่วนโจรเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็นั่นแหละครับก็คือผ้าปิดปากปิดหน้านะครับปิดปากของเขาเอาไว้แบบเหมือนโจรจริงๆนะครับเสื้อที่โจรจะใส่เนี่ยก็จะมีเสื้อดำนะครับเป็นเสื้อดำซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็บางทีก็ถอดเสื้อบ้างอะไรประมาณนี้ส่วนแม่เนี่ยก็คือใส่วิกนะครับมีผ้าผูกที่อกนะครับเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำมาแล้วแบบไว้ผมยาวเป็นผู้หญิงไว้ผมยาวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับไม่เคยดูรักพ่อก็ลองย้อนกลับไปดูคลิป episode แรกเลยก็ได้นะครับผมทำ playlist ไว้ให้พวกคุณได้ดูกันแล้วนะครับเพียงแค่คุณกด playlist แล้วดูตอนที่1มันก็จะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยครับดูกันยาวๆไปเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ part ที่20แล้วนะก็ถือว่ามาไวเหมือนกันนะถึงแม้จะทำนานนะครับก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครของจอร์ดี้หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับตัวละครต่อไปผมคิดว่าผมจะทำไม่แจ็คกี้ก็โจรหรือแม่นะครับโหวตกันมาครับ3ตัวโจร หรือแม่ หรือว่าแจ็คกี้บ๊ายบายครับ